อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ อย่าลืม subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงมดนะคะ ไปค่ะเราไปฟังกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับชาวราศีมีนเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงมด Channel นะคะ กับการเปิดไพ่อ่านชีวิตในช่วงของเดือนมีนาคม 2566 กันค่ะ ว่าชีวิตของชาวราศีมีนในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วมีอะไรที่ชาวราศีมีนเนี่ยต้องระวังนะคะ ที่สำคัญเนี่ยอาจารย์ก็ขอให้ชาวราศีมีนฟังกันเพื่อเป็น guideline เป็นแนวทาง แล้วก็เป็นพลังบวกดีๆให้กับตัวเองในการใช้ชีวิตกันนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ในการทำคลิปต่อๆไป ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการอ่านไพ่เช็คดวงชะตากับอาจารย์หญิงมดในทุกๆเดือนจ้าเรามาดูในด้านของการทำงานกันก่อนนะคะสำหรับพนักงานบริษัททั่วไปหรือว่ามนุษย์เงินเดือน อาจารย์มองว่า1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตการทำงานนะค่อนข้างเหนื่อยค่ะ เหนื่อยแบบเหนื่อยมากอะแต่พอเข้าเดือนมีนาคม อาจารย์มองว่าชีวิตการทำงานเนี่ยจะสบายขึ้นนะคะ ก็ยังไงก็ดีกว่าเดือนที่ผ่านมาแน่นอนค่ะ และยังเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนเนี่ยอยากจะเปลี่ยนงาน หรือเป็นช่วงที่กำลังตัดสินใจว่าจะออกดีหรือไม่ออกดีแต่ก็ยังไม่กล้าออกเพราะกลัวมันไม่ดีเท่าที่เดิม ซึ่งสถานการณ์งานตอนนี้อาจจะเหนื่อยยากลำบากนะคะ มันจะเหนื่อยในเรื่องของการติดต่อการเจรจาที่ชาวราศีมีนเนี่ยต้องดูแลรับผิดชอบมากค่ะ คือมันเหนื่อยแต่มันได้ตังค์อะเอางี้ละกันนะ ก็แลกมาด้วยรายได้ที่ค่อนข้างเยอะ ยิ่งทำมาก ยิ่งได้เงินมาก จึงเป็นเดือนที่ยังทำได้แค่คิดนะคะ ยังไม่มีการเปลี่ยนงานหรือว่ามีการออกในช่วงนี้ ดังนั้นช่วงนี้อาจารย์มองว่าพยายามมองถึงผลประโยชน์รายได้ที่ยังมีให้เห็นอยู่นะตอนนี้จะเป็นแรงขับเคลื่อนแรงกระตุ้นเนี่ยให้ชาวราศีมีนนะคะ มีแรงฮึดสามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาในการทำงานได้นะคะ แค่คอยควบคุมดูแลงานให้ดีอยู่เสมอๆแค่นั้นพอค่ะ การทำงานก็จะสำเร็จไปตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ได้นะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ธุรกิจเนี่ยเป็นช่วงที่จะมีความสำเร็จความก้าวหน้าที่ดี ผลกำไรแล้วก็ยอดขายเนี่ยเป็นที่น่าพึงพอใจ ได้รับการตอบรับความสนใจที่ดีจากลูกค้ากลับมา สถานการณ์การทำธุรกิจโดยรวมยังไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องเครียดหรือว่ารู้สึกแย่ ยังสามารถประคองธุรกิจให้อยู่รอดไปได้อย่างราบรื่นอยู่ แต่ต้องมีสมาธิมีความใจเย็น มีรูปแบบและการปรับตัวในการทำธุรกิจนะ ส่วนสิ่งที่อยากให้ระวังคือปัญหาในเรื่องการทำงานร่วมกันกับลูกน้อง จากการเข้มงวดหรือว่าตึงเกินไปในการควบคุมดูแลที่มีให้กับลูกน้อง ดังนั้นนะคะ การมีความยืดหยุ่นในการควบคุมดูแล จัดการบริหารไม่กดดันจนซีเรียสมากเกินไป แต่โฟกัสไปที่การชี้แนะคอยสอนคอยให้คำแนะนำปรึกษา เพื่อให้ลูกน้องเนี่ยมีความเข้าใจมากขึ้น ในระบบการทำงาน ก็จะสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น และคุณภาพงานที่ออกมาก็จะดีขึ้นตามที่คุณต้องการได้นะคะ ต่อมานะคะในด้านของการเงิน การเงินดีค่ะ ช่วงนี้มีความสมบูรณ์ความมั่นคงที่ดีทางการเงินค่ะบอกเลย จะมีคนใกล้ชิดหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยคอยช่วยเหลือเกื้อหนุน ช่วงนี้การทำอสังหาริมทรัพย์ การขายที่ขายบ้านหรือว่าธุรกิจครอบครัว เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างจะไปได้ดีในช่วงนี้ เป็นช่องทางทางการเงินที่ดีค่ะ ที่จะมีโอกาสทางการเงินเข้ามา ส่วนสิ่งที่อยากจะเตือนให้ระวังนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยว่าจะเข้ามาทำให้กลายเป็นภาระจนตัวเองต้องลำบากในภายหลังได้ ก็คือในเรื่องของการกู้หนี้ยืมสิน และการให้ความช่วยเหลือคนอื่นทางการเงิน ดังนั้นช่วงนี้ไม่ควรกู้หนี้ยืมสินให้มีภาระเข้ามาเพิ่มเติมโดยไม่จำเป็นนะคะ โดยเฉพาะการกู้นอกระบบเนี่ยบอกเลยว่าอยู่ห่างๆเลย และช่วยเหลือใครก็ช่วยแต่พอดีด้วยช่วงนี้จะต้องมีการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบนะคะ การเงินช่วงนี้จะได้ไม่มีปัญหาเข้ามาให้ติดขัดหรือว่าสูญเงินนะคะ ในด้านของความรักกันบ้างเริ่มจากคนโสดนะคะ ยังต้องพบกับความผิดหวังกับความรักที่เข้ามาอยู่ จากปัญหาที่เข้ากันไม่ได้ ไม่คลิกกัน ความรักยังเป็นเรื่องที่ไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจนะคะสำหรับชาวราศีมีน แต่ต้องให้เวลาตัวเองได้คิดได้ตัดสินใจได้เลือกค่ะ ให้สิ่งที่ดีสำหรับตัวเอง ดูอะไรหลายๆอย่างให้มันชัวร์นะคะ ในการเลือกหาคนที่รักที่จะเข้ากันได้ และให้ระวังค่ะความรักปลอมๆที่ภายนอกหรือภาพลักษณ์ที่ดูดีเนี่ยจะนำพาชาวราศีมีนไปเจอกับความรักที่ไม่ดีหรือคนไม่ดีได้นะคะ ส่วนคนมีคู่มีแฟนหรือมีสถานะที่ชัดเจน ช่วงนี้ชาวราศีมีนจะรู้สึกว่าต้องนำเอาเหตุผลเข้ามาควบคุมดูแลความรักค่ะ สถานการณ์ความรักช่วงนี้ก็อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ อยากให้ระวังว่าจะมีปัญหาความรักเกิดขึ้นค่ะ จากความอึดอัด การถูกควบคุม การถูกบังคับ มีกฎเกณฑ์ให้กันและกัน ดังนั้นความรักในช่วงนี้ชาวราศีมีนจะต้องมีความรักที่จะมาพร้อมกับความเข้าใจนะคะ ในตัวของคนรักค่ะ ในเรื่องของการใช้ชีวิต ในเรื่องของมุมมอง ความคิดด้วยนะคะ ในการดูแลความรัก ความรักในช่วงนี้ก็จะดำเนินไปได้ด้วยดีอย่างมีความสุขค่ะ สุขภาพเนี่ยโดยรวมให้ระวังปัญหาในเรื่องของช่องท้อง เช่นลำไส้แปรปรวนและปัญหาในเรื่องของเท้าหรือข้อเท้า ดังนั้นช่วงนี้ก็ดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของอาหารการกินให้ดีนะคะ รวมไปถึงการทำกิจกรรมต่างๆ ก็ต้องคอยระมัดระวังอยู่เรื่อยๆ อย่าประมาทนะคะ
ท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามชมกันมาตลอด ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดแจ้งเตือนด้วย จะได้มาตรวจเช็คดวงชะตากันในทุกๆเดือนกับอาจารย์มดค่ะ เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการวางแผนชีวิตนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ